สวัสดีครับในเวลานี้ให้เราร่วมใจกันที่เราจะเข้ามานมัสการพระองค์ พระองค์บอกว่าบรรดาผู้ที่เหน็ดเหนื่อยและแบกภาระหนักจงเข้ามาพระองค์และในเวลานี้พระองค์เจ้าข้าเราขอให้เสียงของเราเป็นเสียงสรรเสริญ เป็นที่พอพระทัย ของพระเจ้าในเช้าวันนี้ครับ ฮาเลลูยาเราสรรเสริญพระองค์ร่วมกัน ให้จิตวิญญาณของเราเป็นอิสระในการที่เราจะนมัสการในเช้าวันนี้ พระองค์เจ้าข้าเราขอบคุณพระองค์
ข้าเข้ามาต่อหน้าบัลลังก์ของพระบิดา ด้วยพระเมตตาข้าเข้ามาหาพระองค์ ข้าทอมกายลงแต่เบื้องพระบาทนมัสการ ด้วยจิตวิญญาณข้าร้องทูลต่อพระองค์ ให้เสียงสรรเสริญเป็นเครื่องบูชาที่พอพระทัย ถวายชีวิตของข้าอยู่ในพระทัยพระองค์ ให้แท่นบูชาแห่งนี้เป็นของพระองค์ผู้เดียว ด้วยวิญญาณข้าเปล่งเสียงนมัสการพระองค์
ที่กางเขนพระองค์เจ้าข้าขอบคุณพระองค์
ที่กางเขนทรงสิ้นพระชนเป็นเครื่องบูชา ทรงไถ่เรามาจากหนทางแห่งความตาย
ไม่มีสิ่งใดพระเจ้าข้า
ไม่มีสิ่งใด ที่ข้าจะมอบตอบแทนพระองค์ นอกจากชีวิตและเสียงสรรเสริญพระองค์ ให้เสียงสรรเสริญเป็นเครื่องบูชาที่พอพระทัย ถวายชีวิตของข้าอยู่ในพระทัยพระองค์ให้แท่นบูชาแห่งนี้เป็นของพระองค์ผู้เดียว ด้วยวิญญาณข้าเปล่งเสียงนมัสการพระองค์ขอมอบวางทั้งสิ่งที่มีต่อหน้าพระพักตร์ขององค์ราชา ทุกสิ่งในชีวิตของข้าทุกความใฝ่ฝันความปรารถนา ขอมอบวางทั้งสิ่งที่มีต่อหน้าพระพักตร์ขององค์ราชา ทุกสิ่งในชีวิต ของข้าทุกความใฝ่ฝันความปรารถนา ขอไฟพระองค์เทลงมาชำระข้าให้บริสุทธิ์ ทั้งกายและจิตวิญญาณข้าขอสรรเสริญ เสียงสรรเสริญเป็นเครื่องบูชาที่พอพระทัย ถวายชีวิตของข้าอยู่ในพระทัยพระองค์ ให้ท่านบูชาแห่งนี้เป็นของพระองค์ผู้เดียว ด้วยวิญญาณข้าเปล่งเสียงนมัสการ
อีกครั้งหนึ่ง
พระองค์
ให้เสียงของเราเป็นที่สรรเสริญพระเจ้า
ให้เสียงสรรเสริญเป็นเครื่องบูชาที่พอพระทัย ถวายชีวิตของข้าอยู่ในพระทัยพระองค์ให้ท่านบูชาแห่งนี้เป็นของพระองค์ผู้เดียว ด้วยวิญญาณข้าเปล่งเสียงนมัสการพระองค์
อาเมนสรรเสริญพระเจ้า ชีวิตของเราเป็นเครื่องบูชาที่พระเจ้าทรงพอพระทัย ขอบคุณพระองค์ในเวลานี้เราต้องการพระองค์ขอพระองค์ทรงโปรดอยู่ด้วยกับเราอยู่ที่นี่ ขอความรักของพระองค์และเราเชื่อว่าความรักของพระองค์ไม่เหมือนที่ใดในโลกนี้เราขอบคุณพระเจ้า แล้วเราอยากจะบอกรักพระองค์ไปทุกๆวัน ขอบคุณพระเจ้า หากวันนี้เรามีบาดแผลหรือเราเจ็บปวดในสิ่งใดให้เรา เข้ามาหาพระองค์ด้วยใจที่หิวกระหายและใจที่เราอยากที่จะรักพระองค์ด้วยสุดหัวใจของเรา อาเมนสรรเสริญพระเจ้าให้เราบอกพระองค์ด้วยกัน ว่าลูกรักพระองค์อาเมน
พระองค์ทรงเป็น พระเจ้า ผู้ไม่มีใครเทียบเทียม ทรงเต็มไปด้วยความเมตตา ความรักพระองค์ไม่เคยลดลง
จะมี
จะมีแต่เพียงเรา ที่เดินลง อาจมีบางที่ที่ลืมพระองค์
ให้เรากลับมาหาพระเจ้า
วันนี้ลูกตั้งใจ
อาเมน
กลับมาหา แม่ยืนอยู่ต่อหน้าพระองค์
เพื่อบอกรักพระเจ้าของเราเอเมน
เพื่อบอกรักเพียงพระองค์ อยากบอกรักเพียงพระองค์ เพราะรักพระองค์ไม่เคยเปลี่ยนไป
สรรเสริญพระเจ้า
พระองค์ทรงเป็น พระเจ้า ผู้ไม่มีใครเทียบเทียม ทรงเต็มไปด้วยความเมตตา ความรักพระองค์ไม่เคยลดลง จะมีก็เพียงเรา ที่เดินลง อาจมีบางที่ที่ลืมพระองค์ วันนี้ลูกตั้งใจ กลับมาหา มายืนอยู่ต่อหน้าพระองค์ เพื่อบอกรั
ออกมาจากใจของเรา
กเพียงพระองค์ อยากบอกรักเพียงพระองค์ เพราะรักพระองค์ ไม่เคยเปลี่ยนแปลง รักเพียงพระองค์ อยากบอกรั รักเพียงพระองค์ เพราะรักพระองค์ไม่เคยเปลี่ยนไป
อาเมน สรรเสริญพระเจ้าขอบคุณพระองค์ในเวลานี้
ในพระธรรมลูกาบทที่ 22 นะคะ ข้อที่ 56 ถึง 62 ข้าพเจ้าขออนุญาตอ่านนะคะ มีสาวใช้คนหนึ่ง เห็นเปโตรนั่งอยู่ในแสงไฟจึงจ้องมองแล้วพูดว่า คนนี้อยู่กับเขาด้วย แต่เปโตรปฏิเสธว่าหญิงเอ๋ย คนนั้นข้าไม่รู้จัก สักครู่หนึ่งมีอีกคนหนึ่งเห็นเปโตรจึงพูดว่า เจ้าเป็นคนของพวกนั้นด้วย เปโตรจึงกล่าวว่าพ่อหนุ่มเอ๋ยข้าไม่ได้เป็น ต่อมาประมาณอีก1 ชั่วโมง มีอีกคนหนึ่งยืนยันอย่างมั่นใจว่าต้องใช่แน่ คนนี้อยู่กับเขาด้วยเพราะเป็นชาวกาลิลี แต่เปโตรพูดว่าพ่อหนุ่มเอ๋ยที่ท่านพูดนั้นข้าไม่รู้เรื่อง เมื่อเปโตรกำลังพูดยังไม่ทันขาดคำทันใดนั้นไก่ก็ขัน องค์พระผู้เป็นเจ้าทรงเหลียวดูเปโตร แล้วเปโตรก็ระลึกถึงคำขององค์พระผู้เป็นเจ้าที่ตรัสกับเขาว่า วันนี้ก่อนไก่ขัน ท่านจะปฏิเสธเรา3 ครั้ง แล้วเปโตรก็ออกไปข้างนอกร้องไห้ด้วยความทุกข์ใจ พี่น้องคะ เปโตรน่าจะเป็นคนที่มั่นใจในตัวเองมากๆนะคะว่าเขารักพระเยซูคริสต์มาก มากจริงๆ เขาสามารถ รับปากในทุกๆเรื่องที่พระเยซูคริสต์ขอให้เขาทำและพร้อมที่จะทำทันที เขาพร้อมจะพุ่งไปข้างหน้า และทำทุกอย่างที่พระเยซูคริสต์ขอเขา เขา เคยยืนยันว่าจะไม่ยอมให้เกิดการถูกตรึงบนไม้กางเขนกับพระเยซูคริสต์อย่างแน่นอน แต่พี่น้องทราบไหมคะว่าพระเยซูคริสต์มองเปโตรด้วยความรัก และมองเปโตรด้วยความเข้าใจในตัวเขามากยิ่งกว่าที่เขาจะรู้จักตัวเองซะอีก พระเยซูรู้แม้กระทั่งว่า เปโตรจะปฏิเสธพระองค์ พระเยซูเคยทำแม้กระทั่งเตือนเปโตรอย่างตรงไปตรงมาว่าเปโตรจะปฏิเสธพระองค์ด้วย แต่แน่นอนว่าเปโตรก็ยืนยันว่าเขาจะไม่ทำเขาจะไม่ล้มเหลวในเรื่องนี้แน่นอน แต่ว่าจากที่เราอ่านในพระธรรมตอนนี้เราได้เห็น ว่าเปโตรล้มเหลว เขาได้ล้มเหลวต่อหน้าองค์พระเยซูคริสต์ที่เคยเตือนเขาด้วยซ้ำ ข้าพเจ้าแน่ใจว่าพวกเราในที่นี่หลายคนก็เคยล้มเหลวแล้วก็เจ็บปวดกับความล้มเหลวที่ต้องเผชิญ แล้วมันยิ่งเจ็บปวดมากยิ่งขึ้นไปอีกเมื่อเรา ได้พบว่าเราไม่ดีพอ เราล้มเหลวเนื่องจากเราไม่ดีพอ เราล้มเหลวเนื่องจากความผิดบาปของเรา แล้วเราทำได้แค่นั่งมองความผิดบาปนั้นในชีวิตของเรา โดยที่เราทำอะไรไม่ได้เลย บางครั้งการที่เราถูกคนอื่นทำร้ายมันอาจจะเจ็บปวดน้อยยิ่งกว่าการที่เรา โทษตัวเองซ้ำแล้วซ้ำเล่าและมองเห็นในความผิดบาปของเราด้วยซ้ำแต่พี่น้องคะพระเยซูไม่ได้ต้องการจะบอกพี่น้องว่าพี่น้องจะล้มเหลว เพียงเพื่อที่จะดูถูกพี่น้องหรือจะเย้ยหยันพี่น้อง แต่พระเยซูต้องการบอกว่าแม้พี่น้องจะล้มเหลว พระองค์ก็จะอยู่เคียงข้างพี่น้องนะคะ ไม่ว่าวันนี้นะคะฤดูกาลของพี่น้องจะเป็นแบบไหน อาจจะเป็นช่วงเวลาของความผิดหวัง อาจจะเป็นช่วงเวลาของความเสียใจในความล้มเหลวของตัวเอง อาจจะเป็นช่วงเวลาของความรู้สึกผิด อาจจะเป็นช่วงเวลาของความโกรธหรือไม่พอใจ อาจจะเป็นช่วงเวลาที่รู้สึกว่าเราไม่ดีพอนะคะ แต่ว่าพระเยซูคริสต์ทรงรักพี่น้องในทุกฤดูกาล แม้ว่าพี่น้องล้มเหลว พระองค์ก็จะยังคงอยู่เคียงข้างและพยุงพี่น้องลุกขึ้น ซ้ำแล้วซ้ำอีก พระองค์จะไม่ละหรือทอดทิ้งพี่น้องเลยนะคะ แม้ว่าพี่น้องจะล้มเหลว พระองค์ก็ยังคงเลือกที่จะเดินหน้า ไปตายบนไม้กางเขนเพื่อพี่น้อง เหมือนเปโตรในวันนั้นที่ เมื่อเขาได้ล้มเหลว พระเยซูคริสต์ ยังรักเปโตรมากพอที่จะยังเดินหน้าไปที่ไม้กางเขนเพื่อจะตายเพื่อเขานะคะ ไม่ว่าวันนี้ชีวิตของพี่น้องจะเป็นฤดูกาลแบบไหนนะคะ เมื่อพี่น้องมีพระเยซูคริสต์ขอให้พี่น้องแน่ใจได้เลยว่า พระองค์จะจัดเตรียมวันที่ดีให้กับพี่น้องแน่นอน ขอพระเจ้าอวยพรค่ะ